คุณผู้ชมคะช่วงโควิดเล่นงานจะนั่งถ่ายรูปในคาเฟ่สวยๆ ตอนนี้ยังลำบากเลยนะคะ วันนี้ค่ะเรามาจิบกาแฟสไตล์ Moka Pot Slow Bar กันอีกสักร้านนะคะ สั่งปุ๊บรับกาแฟกลับบ้านกันค่ะ
สำหรับร้านกาแฟสไตล์ Moka Pot ที่วันนี้อยากจะขอนำเสนอนะคะ ก็คือร้านกินแฟกัญจน์ Slow Bar ตั้งอยู่ในซอยวัดบางพลี ห่างจากปากทางเข้าไปประมาณ 400 เมตร โดยใช้พื้นที่ในบ้านของตนเอง จัดเป็นร้านเล็กๆ พร้อมกับมุมต้นไม้เขียวๆ ส่วนมือชงของเรานะคะก็คือ คุณเฉลิมชัย นักรบ หรือว่าคุณเบนซ์ค่ะ อดีตครูโรงเรียนวัดเกตุมที่ขอออกมาเป็นบาริสต้าชงกาแฟขายที่บ้าน คุณเบนซ์บอกนะคะว่าเดิมทีเรื่องกาแฟเป็นความชอบของทุกคนในบ้านอยู่แล้ว ทั้งแม่แล้วก็น้องๆ ที่จะชอบไปทานกาแฟตามร้านต่างๆ แต่พอมาถึงช่วงโควิด การจะเดินทางไปนั่งดื่มกาแฟนอกสถานที่ก็ดูลำบาก สภาพแวดล้อมก็ไม่เป็นใจ เลยมาศึกษาการชงแบบ Moka Pot ดู ตอนแรกก็ชงทานกันเองที่บ้าน จากนั้นก็เริ่มเอาจริงไปลงคอร์สเรียนที่ร้านแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรี จากนั้นก็เอามาฝึกต่อชงดื่มเองให้กับคนในบ้านได้ลอง ส่งไปให้เพื่อนพ้องญาติสนิทมิตรสหายได้ช่วยชิม จนปรับสูตรให้เข้าที่รสชาติถูกปาก ก็เลยมาเปิดเป็นร้านเล็กๆในบ้านของตัวเอง ตอนแรกก็ยังไม่มีหน้าร้านก็ใช้การสั่งออเดอร์ให้มารับหรือไปส่ง พอเริ่มมีลูกค้าติดใจก็เลยตั้งหน้าร้านในบ้าน จัดมุมเล็กๆให้นั่ง แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องเก็บเก้าอี้ไปก่อนนะคะ เพราะไม่สามารถนั่งทานในร้านได้ ตอนนี้จึงต้องซื้อกลับบ้านอย่างเดียว สำหรับเมนูเครื่องดื่มที่นี่มีให้เลือกมากค่ะ ทั้งกาแฟ ชา ช็อกโกแลต น้ำผลไม้ มีเมนูที่ใช้เมล็ดพันธุ์ชั้นดี แล้วก็กระชายน้ำผึ้งมะนาว เมนูยอดนิยมสำหรับคนกลัวโควิดค่ะ ส่วนราคานั้นเริ่มต้นที่ 30 บาทนะคะ มีทั้งแบบใส่แก้วพร้อมน้ำแข็งที่ทำเองจากเครื่อง เพราะเขาจะเน้นเรื่องความสะอาดเป็นพิเศษ แล้วก็แบบใส่ขวดพลาสติกที่ลูกค้านำไปใส่น้ำแข็งเองได้ด้วย นอกจากนั้นค่ะก็ยังมีเมนูอาหารเช้าของว่างรองท้องนะคะ อย่างเช่นไข่กระทะ ข้าวไข่เจียว พิซซ่า คุณเบ้นบอกว่า ตอนนี้กาแฟสไตล์ Moka Pot เริ่มมีให้เห็นมากขึ้นนะคะ แล้วคนก็นิยมทานกันมากขึ้นด้วย ตนเองก็เลยอยากจะหาอะไรมาเพิ่มความแตกต่างให้กับร้าน ก็เลยเลือกใช้ Robot Manual Espresso Coffee ที่เป็นที่ชงกาแฟเอสเปรสโซ่แบบใช้แรงมือกด หรือที่เรียกว่าหุ่นยนต์ชงกาแฟก็ได้ ซึ่งคุณเบ้นบอกว่าก็ได้อรรถรสไปอีกแบบหนึ่งค่ะ สำหรับกินแฟกันจะเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ ทางไปก็คือเลยวัดเกตุมไปเล็กน้อย จะเจอทางเข้าวัดบางพลี ก็ขับเข้าไปราว 400 เมตร ก็จะเจอร้านกินแฟกันค่ะ บ้านกาแฟพร้อมกับมุมต้นไม้ที่เจ้าของบอกว่าต่อไปจะขายต้นไม้ด้วยนะคะ เพราะคุณแม่ชื่นชอบการปลูกต้นไม้มากๆ หากใครไปไม่ถูกสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ 081-180-3130 ค่ะ
แต่ผมเห็นแล้วในมหาชัยเนี่ยยังไม่มีแบบแนว slow bar ที่เป็นเครื่อง robot เพราะที่ผมเห็นก็จะมีพวกแฟร์ล็อกแล้วก็ machine อะไรพวกนี้ครับ ผมก็เลยลอง เอาเครื่อง robot เนี่ยมาศึกษาดูแล้วก็ไปลองที่ร้านแถวชลบุรีครับ ลองชงลองฝึกกับเขาเขาก็สอนเทคนิคอะไรให้แล้วก็ เอามาลองให้ลูกค้าที่แถวนี้กินนะครับที่โรงเรียนวัดเกตเขาก็ช่วยลองชิมกันจนอร่อยแล้ว ก็เลยมาเปิดร้านขายครับร้านเขาบอกว่ามีความเข้มข้นความหวานกำลังดีครับเมนูผมก็มีทั้งกาแฟก็ถ้ากาแฟก็จะมีอเมริกาโน่เอสเปรสโซ่ลาเต้คาปูชิโน่ส่วนถ้าเมนูที่หลายคนชอบที่ไม่ทานกาแฟก็จะเป็นพวกชาครับ ก็จะมีชาไทยชาเขียวชา มะนาวพวกนี้ครับแล้วก็มีโกโก้ก็หลายคนลองก็ว่าเข้มข้นอร่อยดีครับร้านผมชื่อร้านกินแฟกันก็คือ มาจากคำว่าอยากเชิญชวนว่ากินแฟกันมากินแฟกันผมก็ไปหาความหมายเอ๊ะคำว่ากันอะไรมันถึงจะดี จึงได้คำว่ากันที่หมายถึงทองก็เลยมากินแฟกันครับมีจอจานนอนหนูกะลันเพิ่มขึ้นมาด้วยก็อยากเชิญชวนครับร้านธรรมดาแต่ว่า เราตั้งใจชงทุกแก้วครับเพื่อให้เกิดความอร่อยทุกแก้วครับ